สวัสดีครับ นะครับมื้อนี้พี่น้อง เอ่อมื้อเป็นวันเสาร์ที่ จะสามสิบนะครับตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบ สี่นะครับพอดีมีโอกาส ได้พาลูกมาเที่ยวเปิดหูเปิดตานะครับก่อนที่จะเปิดเทอม อ่า ใหม่นะครับที่จะเข้ามาถึงในวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับพอดีมื้อนี้มีโอกาสได้มาเที่ยว อ่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับมา อยู่อำเภอเขาค้อนะเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะครับมาพี่น้องไปเบิ่งว่ารายความงดงามวิจิตรการตาที่วัดผาซ่อนแก้วเพิ่น อ่า น่าดูน่าชมขนาดใดคือคักขนาดพี่น้องมาพี่เบิ่งไปเลยพี่น้อง มาไปขอเท่านั้นเอง เนี่ยพี่น้องเบิ่ง นะครับนี่ วัดผาซ่อนแก้วความวิจิตรงามตามากเลยครับตอนนี้ อ่าดู เบิ่งงาน นั่นพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งแล้วกันนะครับนักท่องเที่ยว อ่าทางทางที่ยังบ่ทันได้เปิดประเทศแต่ว่าก็ สถานที่ท่องเที่ยวทุกม่องทุกบอนเพิ่นมีการป้องกัน อ่าโควิดเป็นอย่างดีเลยนะครับทางคนตั้งเฝ้าระวังนะครับเบิ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง อ่านั่นแล้วกันพี่น้อง นี่นะพี่น้องเบิ่ง โอ้โห มันเป็นสิ่งที่ วิจิตรพิสดารมากเลยนะครับพี่น้อง อ่าเพิ่น พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้สร้างไว้งามขนาดเลยพี่น้องเบิ่ง นั่นนะ โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง เอ่อเป็นท่ามกลาง ภูเขานะครับพี่น้องเบิ่ง แมกไม้เต็มไปด้วยแมกไม้นี่ศาลา ศาลาเพิ่น นักท่องเที่ยว เข้ามาเยอะขนาดเลยพี่น้อง นะครับตามถนนหนทางพี่น้องเบิ่ง นู่นแหละครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งศาลาพุ่นแล้วกัน อ่าอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงแหงเสียงดังปานใดนะครับเพราะว่า อ่าต้องใช้งดเพิ่นบ่ให้เสียงดังจักหน่อยนะพี่น้อง มึง โอ้โหสวยมากเลยพี่น้อง งดงามขนาดเลยพี่น้องครับ เอาถ้าผู้ใดก็ มีโอกาส อ่าเพิ่นเปิดประเทศแล้วก็ มีจังหวะเข้ามาชมมาเบิ่งก็มาเบิ่งแล้วกันเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างบนนะครับอ่าทุกอย่างทุกตารางนิ้วเพิ่น เฮ็ดได้ดีสวยงามมากปราณีตมากเลยพี่น้องเบิ่ง นะครับ วิจิตรการขนาดเลย นะเดี๋ยวผมจะตามเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งพุ่นพี่น้องเบิ่งพอดี มีโอกาสจังหวะได้พาลูกมาเที่ยวนะครับ ก่อนเปิดเทอมนะครับ นี่ขนาดบันไดเพิ่นยังงามเลยพี่น้อง นะสวยมากงามมากเลยพี่น้องเบิ่ง ตอนนี้นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามารถแทบ อ่าบ่มีที่จอดเลยนะครับ อาจจะเป็นรูปบันไดพี่น้องเบิ่ง ทุกตารางนิ้วงามมากเลยพี่น้อง ดูเบิ่งครับฝาผนัง กลายเป็น เศษอิฐหิน เศษเป็นพวก ถ้วยพวกจานพี่น้องเบิ่ง เศษเป็น ที่ของเก่าพวกเอียงประมาณนี้แหละฮะ ส่วนประวัติผมก็ค่อยบ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะครับเนาะ พี่น้องเบิ่ง อันนี้น่าจะเป็น ประวัติแล้วก็ความเป็นมา ต่างๆของพุทธประวัติที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ พี่น้องเบิ่ง โอ้โห นักท่องเที่ยว มากพอสมควรนะพี่น้อง ทั้งๆที่บ่ทันได้เปิดประเทศพี่น้องเบิ่ง นี่ทิววิวทิวทัศน์ รีสอร์ทเต็มเลยพี่น้องขนาดทั้งที่เป็นภูเขาพุ่นครับ อยู่บ่ไกลพุ่นรีสอร์ท พี่น้องเบิ่ง นะ หลังวัดหลังวาถนนหนทางเจริญมากเลย พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง นะ ผาซ่อนแก้วเต็มไปด้วย แมกไม้ผูนภูเขาพี่น้องเบิ่ง โอ้โห อ่าผมก็เพิ่งเป็นเพิ่งมาครั้งแรกนะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนแล้วกัน ว่า ความวิจิตรพิสดารความวิจิตรงดงามของ อ่าเพิ่นออกแบบในการจัดสร้าง อ่างามส่ำใด นะพี่น้อง อ่าพอดี ถ้าใครจะ มา เข้าชมมาเยี่ยมมาชมกัน เบิ่งแล้วกันเด้อพี่น้องเนาะ นะครับเพราะว่า วัดผาซ่อนแก้วเพิ่นสิปิด ประมาณ เปิดตั้งแต่แปดเก้าโมงเช้าแล้วแต่เพิ่นจะมีเวลาปิดประมาณ สิบเจ็ดโมงก็คือห้าโมงแลงนะครับ ตอนนี้ นักท่องเที่ยวกับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งวิวทิวทัศน์พี่น้องเบิ่ง นู่นนะครับ โอ้โหสุดยอดเลย ภูเขา นะครับผู้ใดแวะเข้ามาก็ อยู่ อ่าแถวอำเภอเขาค้อนะครับ อ่าซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ อ่า มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับอยู่จังหวัดเป็นของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพี่น้องเบิ่งธรรมชาติวิว สวยงามมากเลย นี่พี่น้อง แต่ว่าผมคงจะบ่ไปฟังนั้นหรอกนะครับ เป็นศาลาปฏิบัติธรรมเพิ่น เพิ่นพี่น้องเบิ่งนี่ศาลาปฏิบัติธรรมเพิ่น แล้วก็เป็นวิหารเป็นโบสถ์ที่อย่างนี้แหละครับ วิจิตรพิสดารงามมากเลยพี่น้องเบิ่ง ผู้ใดบ่เคยผู้ใดบ่หันได้มาก็ อ่าเปิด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 เทสแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสมีจังหวะก็ เข้ามากราบสักการะ แล้วมาเที่ยวเบิ่งแล้วกันนี่ครับพาลูกมา โปเชียว <laughs> อ่าก่อนจะเปิดเทอมเลยพาลูกมาเที่ยวนะครับพี่น้อง อืม ลูกชายกัน นี่ครับมึง นักท่องเที่ยวไล่นะครับป่านนี้ คนลังไหลเข้ามาทุก ทุกระยะเวลาเลยนะครับทุกทุกทุกนั่นเลยทั้งทั้งที่บ่หันได้เปิดแต่ว่าก็เพิ่มมีมาตรการการป้องกันโควิดเป็นอย่างดีเลยนะครับพวกผมเองก็คง ที่มาเที่ยวมาเดินทางมาเมื่อนี้ก็ ป้องกันตัวเองเป็นพิเศษแหละครับแต่ว่าก็ได้ฉีดวัคซีนครบกันหมดทุกเข็ม ทุกคนแล้วนะครับสองเข็มทุกคนแล้วเพราะฉะนั้นก็ ฝากพี่ฝากน้องแล้วกันนะครับไปไหนมาไหนไปเที่ยวก็ให้ระมัดระวังและโควิดแล้วกันนะครับ พี่น้องเบิ่ง วัดผาซ่อนแก้วนะครับ อ่ารอบบริเวณวัดผาซ่อนแก้วเจริญไปด้วย สิ่งปลูกสร้างนะครับพี่น้องเบิ่ง นู่น ลานจอดรถจอดลา เป็นรีสอร์ทตามภูเขานะพี่น้องเบิ่งลามขึ้นเป็นยอดภูเขาพุ่นนะรีสอร์ทนะเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ป๊าดคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ นะ อันนี้เพิ่นพระ อ่าเป็นพระพุทธรูป อ่าเพิ่นด้วย หยกหรือเอียงสักอย่างนี่แหละครับเพิ่นสร้าง อ่ามีห้า มีนำกันอยู่ห้า ห้าองค์นำกันนะครับ องค์ประธานองค์ใหญ่มูเพิ่นก็สิ อ่ามี เศียรปีเกต ยังสวยงามเลยครับยัง ดาดฟ้าเลยพี่น้องนะครับเบิ่งผ้าเบิ่งภูผาเบิ่งธรรมชาติ พี่น้องเบิ่ง นะครับนี่เพิ่นยังก่อสร้างออกไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่ง นะครับ อ่าผู้ใดก็ เอาเป็นสิ่งที่อัศจรรย์และก็เป็นที่ สวยงามทุกต้องตาต้องใจของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวพอสมควรอยู่ นะครับเบิ่งจอดรถพี่น้องเบิ่งขนาดบ่หันได้เปิดประเทศได้พี่น้อง นี่ครับรถแทบบ่มีที่จอดเลย พี่น้องเบิ่ง วัดผาซ่อนแก้วนะครับเนี่ยอยู่อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับใกล้ๆติดกับจังหวัดเลยพอดี นะครับพอดีไปเที่ยวมา เมื่อนี้ไปกราบสักการะหลวงพ่อพุทธชินราช อยู่จังหวัด พิษณุโลกแล้วก็เลยล่วงเข้ากลับบ้าน มาวัดผาซ่อนแก้วพี่น้อง นะครับ เอา อย่าลืมแล้วกันนะครับผู้ใด เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามสำหรับคลิปนี้ คง ฝากพี่ฝากน้อง ไว้สำนี้นะครับอย่าลืมแล้วกันนะครับถ้าผู้ใด อ่ามีธุระหลังจากที่เปิดประเทศจะมาเที่ยวก็ อ่านั่นแล้วกันนะครับเนาะ อยากมาเที่ยวก็ แวะเข้ามาชมเยี่ยมยาม เบิ่งนะครับอ่าผู้ใด มีจังหวะมีโอกาส ก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวแล้วกันนะครับเพิ่นเปิดตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงนี่แหละครับเป็นจนฮอดห้าโมงแลงวัดผาซ่อนแก้วอยู่อำเภอเขาค้อนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อ่าอย่าลืมก็เข้ามาลืม ลืม เข้ามาเบิ้งนะครับอย่าลืมกด แชร์กดไลค์กด subscribe ให้นั่นแน่นะครับในช่องอ่าถ้าเป็นแฟนเพจก็ มิตรชัยโสภรักษ์นะครับถ้าเป็นช่อง YouTube ก็ ช่องผู้ใหญ่มิตรนะครับนี่เบิ่งนักท่องเที่ยวนะครับก็ทยอยเดินทางมาเลยใกล้จะปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ สิบหกนาฬิกากว่าๆนั่นแหละใกล้ที่ห้าโมงแล้วแล้วสำหรับคลิปนี้ผมฝากพี่น้องไว้สำนี้นะครับ ถ้ามียังก็ ที่ชมหรือว่า แวะเข้ามาเที่ยวมาเยี่ยมยามทำข่าวมาคอมเมนต์เบิ่งกัน ฝากพี่น้องไว้สำนี้แล้วกัน อย่าลืมกด แชร์ กดไลค์กด Subscribe ให้ผมนำแน่นนะครับ ผู้ใหญ่มิตรนะครับ ช่อง YouTube ด้วยครับเด้อสวัสดีครับ